สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Souls ครับ ผมออกแล้วเข้าเกมใหม่ฮะ เอ็น พี ซี หายไปแล้ว น่าจะมีให้ summon อยู่จุดเดิมแล้วนะฮะ เออ ตอนนั่งวาร์ปไม่หายฮะ ออกเกมเข้าใหม่หายไปเลย เอาละ ลองไปคุยกับยายป้าดู ป้าเห็น ป้าเห็น
I have awaited thee. Thou hast rescued Princess Dusk and rid us of that terrible primeval human,
รอวันนี้มา นานแล้ววันที่ช่วยองค์หญิงมา ที่จัดการ
even halting the spread of the abyss.
เจ้ามนุษย์ต้นตำรับที่
I salute the grandeur of thine enterprise.
กระจายความมืด
Please allow me to express my gratitude.
ได้ โปรดรับความขอบคุณของฉัน
I thank thee,
ด้วย
as do we all.
เห็ดสามอัน ป้าขอบคุณได้แค่นี้เหรอ
I will remember thee, but I will keep thy story to myself. This is the best way,
ฉันจะ จดจำสิ่งนี้ไว้แล้วก็จดจำเรื่องนี้ไว้ด้วยตัว
for thou art come from a time far ahead.
เอง นี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุด
No one will sing thy praises, but yet thy greatness shall live on,
มันเป็นเรื่องที่ดีที่คนจากต่าง ต่าง เวลามาที่
for it shall be my purpose to remember all thou hast done for us.
นี่นะฮะ ขอบคุณที่ทำสำหรับพวก
May the flames guide thee.
ทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับพวกเรา โมโห หลอกหลอกหลอก ให้เหตุมันสามอันเอาละ ทีนี้ ไปไหนดี มังกร มังกร ยังไม่ได้ฆ่า ไปละ คือความจริงมีค่าเฟสสามสิบนะฮะ ก็น่าจะเข้าคอนเวอร์แนนต์นี้ได้แล้ว เอ๊ะ ไม่สิ เมื่อกี้ผมพูดเลยไป คือเอ่อมีค่าเฟสไม่ถึงสามสิบเนี่ยก็สามารถเข้าได้ครับ แต่ว่าต้องไปช่วยคนนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณมีเฟสห้า คุณไปช่วยคนครั้งหนึ่งก็จะคูณเข้าไปเป็นเฟสสิบ แต่ว่าคือมันไม่เห็นใน status นะฮะ คือต้องช่วยให้ครบห้าครั้งถึงจะเป็นนับเป็นเฟสสามสิบ งงไหม พอได้สามสิบในใจ เออ คือนับในใจแล้วกัน คือไปช่วยคนนะครับ แล้วก็ไปนับในใจ ก็มาคุยก็เข้าได้ฮะเอาละ ทีนี้เราไปลุยในโลกวาดบ้างดีกว่า สักหน่อย สักหน่อย ตอนแรกว่าจะไม่เข้าไปละ แต่ไหนๆก็ไหนๆละ คือเล่นแล้วก็เล่าๆให้ครบเลยดีกว่า เพราะใน ในรูปภาพก็มีลอที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันอ๋อ ภาคหนึ่งปาได้สิบครั้ง ไม่แน่ใจว่าภาคสอง คือตอนแรกอะภาคสองปาได้เยอะมาก Lightning Spear ระดับแรกอะฮะ เสร็จแล้วก็โดนลดลงไป จนไม่น่าใช้อีกเลย เป็นเวทที่ชอบมาก ภาคสามนี่ ตัวหลักนี่เล่นสายเฟสเลยฮะ โอ้โห ทีเดียวเลือดแตก เอาละชิดซ้ายดีกว่า แม่ แม่ บ้า กี่ตัวนี่ พวกนี้เป็น เอ่อ เป็นการเดียนนะครับ คือเป็นองครักษ์พิทักษ์รูปภาพตรงนี้ อืม ทำไมวิ่งไปตรงนู้นผิดคิวแล้ว ใส่ต้องฆ่าให้หมดแมปมั้งเนี่ย ว้า โอเค ดูสิว่าของที่ตัดจากข้างบน อ๋อ Get Magic Weapon สายเวทนี่ต้องรีบมาเก็บเลยเนี่ย ถ้าสายเวทที่ชอบใช้อาวุธนะฮะ <laughs> เกาะของทากัสนะครับ คือคงยันตัวหนักจัดแล้วก็ตกลงมาตาย เอาละ ก่อนเข้าอย่าลืมเก็บ key item อ๋อ โอเค เอานี่ออก เอานี่ออก key item ก็คือตุ๊กตาที่เก็บตอนที่กลับไปที่คุกนะฮะ อืม <laughs> มีเสียงตกใจด้วย อ่า โลกรูปภาพของอาอาเรียม อาอาเรียม อาเรียมิส อะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละ คือคนชื่ออาเรียมเนี่ย ที่เป็นคนวาด สร้างที่นี่ขึ้นมา ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าคนคนนี้คือใคร เดี๋ยวนะฮะ ขอแปลงร่างเป็นคนหน่อย มี เอ็น พี ซี นะที่ต้องเป็นคนมันถึงจะมาบุกเรานะครับ เพื่อที่ได้ได้เอาชุดนะฮะ อืม คือไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะฮะ ทำไมที่นี่ถึงมี โอ้ยกระโดดฟันไกลจัง ทำไมที่นี่ถึงมีคำสาป อืม เออใบไฟ โอเค ใบไฟที่นี่ใช้มีประโยชน์ดี ครับ มีศัตรูตรงนั้นอีกเหรอเนี่ย อ๋อ ตรงนั้นห้องบอส โอ้โห เนี่ย ถ้าไม่ใช้ไฟฟันนะ มันจะ มันจะปล่อยพิษออกมา เอ้ย เอาโซ่มาทำไม อ่า ข้างหลังมีของ ขึ้นรู้สึกขึ้นจะไปเก็บ อ่า ขึ้นไปเก็บนิ้วมือมั้ง นิ้วมือที่ทำให้เอาไว้เล่น พี วี พี ฮะ ทำให้เราสามารถโดน อะ กับดัก กับดัก กรรม โอ้โห อะ ไฟหมด เดี๋ยวดูไฟหมดจะเป็นยังไง นี่ไงติด toxic เลย ไหนๆก็ติดแล้ว โอ้อะ อืม ติด toxic ติด toxic ติด toxic อ่า ต้องใช้สี สีขาว อืม เสียงอะไร ยังไม่จบอีกเหรอข้างบน โอเค ตรงนี้ขึ้นไปเก็บของเนาะ แต่ ไม่เก็บแล้วกัน อืม เอายาหมดแล้วเหรอนี่ อ่า โอเค มังกรซอมบี้ ขึ้นไป ทางขึ้นไปคือไปเก็บ เอา เก็บลูกแก้วแดงนะ เอาไว้บุกโลกคนอื่น โหเจ็บไหม อ๋อ อ่า อืม มีตัวอะไรกรีด เดี๋ยวเปิดทางลัดก่อน ทางลัดทางลัดทางลัด อ่า รูปปั้นที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นเหมือน รูปปั้นของแม่ของบอสที่โซนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อืม โอเค โอ้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราจะโดนบุกตรงนี้ โอ้ ตบแรงมาก ข้างนอกตบไม่แรงขนาดนี้เนี่ย อืม ใช้โล่ก็ได้วะ อืมเพื่อความประหยัดยา มายัง ทำไมไม่บุก King Jeremiah ขึ้นทางไหนนี่ <laughs> เอาลองข้างล่างแล้วกัน ใช้แส้ด้วยแหละ ใช้แส้ด้วยแหละ โอ้โหสามหมื่นแน่ ค่าง่ายแถมให้พอๆกับบอสอีก ได้แส้มา แส้นี่รู้สึกจะใส่เด็ก ไม่มีรออะไรนะฮะอาวุธนี้ เอ่อ รู้สึกทางนี้ก็ไปเอาของ ทางนู้นก็ไปเอาของ คือแผนที่ค่อนข้างกว้างนะ ไม่ได้แคบๆเลยที่นี่ ผมลืมไปว่า เปิดประตู อู้ เปิดประตู เปิดประตู ถ้าจะเปิดประตูรู้สึกต้องลงตรงนี้มั้ง แถวนี้อันตรายด้วย อันตรายเพราะโครงกระดูก โอ้ย มุมกล้อง กำ โอ้ย โอเค เอ้า ไดโล <laughs> ติดตัวมาอีก เอาละ ซ้ายขวา ปลอดภัย อืม พลาดทีถึงกับตายเลยเนี่ย ถ้าโดนเต็มๆ อ่าฮะ กุญแจนี้ใช้ไขตรงที่ทางที่บอกเมื่อกี้นะ ที่เป็นทางแยก อ่า อาคารแยกเข้าไป วะ ดูมันดี นี่ไง โอ้โห อย่าเข้ามา โอ้ จะจะ อืม ถ้ามามือเปล่านี่ตายไปแล้วเนี่ย อู้ มีอะไรเพิ่มเลือดอีก อ่า เห็ดอลิซาเบธ ขอบคุณมาก อลิซาเบธ ขอบคุณจริงๆ อ่า อ๋อ อ๋อ โอเค ตรงนี้จะได้ดู cutscene รูปปั้นชัดๆ นี่ฮะ รูปปั้นแล้วก็มี เอ่อ มีเด็ก อยู่ข้างๆ เด็กคนนี้น่าจะเป็น บอสที่นี่นะฮะ แต่รูปปั้นไม่มีรายละเอียดอะไรมากให้เราเห็น โอ้โห ตายคู่ไหม ตายคู่สวย เอาละ ออกทางเดิมดีกว่า เฮ้ย แน่ใจนะมาทางเดิม ไม่ใช่ละมาโผล่ไหนก็ไม่รู้นี่ เอ้าหลงทางไปเรื่อย เอ้าไป อย่า อ๋อตรงนี้รู้สึกจะมาเอาเวทมั้งตัวนี้มัน drop เวทอยู่ครับ นี่ไงไฟเซิร์ฟ อ่าตรงนี้ล่ะ อ่า อ้าย จำทางไม่ได้กลับทางนี้ก็ได้ โอเค กลับอย่างนี้แหละอืม เดินมั่วๆไป พับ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  พับ ตรงนี้ ตรงนี้ มีใครโดดมาไหมเนี่ย โอ้ยครบสามไหม triple kill อีกแล้ว มีอะไรไหมตรงนี้ ไม่มีอ๋อมีตรงนี้จุดเริ่มต้นหรือเปล่า ความจริงใช้ธนูยิงก็ได้อ๋อตรงนี้ อ๋อ โอเค นี่ไงอ๋อทางนี้มาทางนี้โอเคช่วยจำนะส่วนกุญแจเมื่อกี้นะฮะเข้าไปเปิดทางนู้นเพื่อไปเอา item จำไม่ได้ สำรวจกันเองแล้วกัน เอาละทีนี้ ไปฆ่าบอสดีกว่า ทีนี้ทีนี้ทีนี้อ๋อรู้อ่ารู้แล้วกุญแจเมื่อกี้ขึ้นไปเอาเวทนะครับเวทแล้วก็ทั้งตีดาบที่เป็นอาวุธ สายมืดนะฮะ ไว้ เขตอลิซาเบธเพิ่มดีมากๆเลยเมื่อกี้ โอ้ว โอ้โหว้าวว้าวว้าว พอตัวใหญ่มา แพรรี่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าไว้ใจฮะ โอเค โอเค ความจริง จากตรงนี้นะฮะข้างบนน่าจะเห็นเป็นศพมังกรเนาะ ใช่ปะ อ๋อตรงไหนวะศพมังกร อืม ทำไมมองไม่เห็นจากตรงนี้ความจริงมันน่าจะมองเห็นนะ ตูดของมังกร เอาละมันจะมีซากมังกรอยู่นะเราสามารถกระโดด กระโดดฟันอย่างนี้นะเพื่อ ผ่านมาได้เลยไม่ต้องเปิดเอ่อไม่ต้องเปิดคันโยกข้างล่าง แต่ผมเลือกที่จะเปิดนะเพราะอยากดูคัตซีน เอาละ มาดูหน้าเธอชัดๆ เราจะเห็นนะว่าที่คิ้วเธอเป็นเกล็ดนะครับแล้วก็ที่คอ คอมีเกล็ดเธอเป็น อ่าชื่อเธอยังไม่ขึ้นนะเธอชื่อว่า crossbreed crossbreed ก็คือการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์นะฮะ ลูกผสมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เธอมีหางด้วยอ่าเธอเป็นครึ่งมนุษย์ ครึ่ง เอ๋ชุดยังไม่โผล่ ครึ่งมนุษย์ครึ่งมังกรนะฮะ คือ มีแต่คนวิเคราะห์ว่าเธอเนี่ยเป็นลูก ของซีดเจ้ามังกรไร้เกล็ดนะครับกับ ผู้หญิงปริศนาก็คือบางคนก็วิเคราะห์ว่าเป็นอ่ากวินเนแลนะฮะแต่ว่ากวินเนแลที่ไม่ได้เป็นภาพลวงตานะเป็นตัวจริงๆเลย แล้วก็อีกทฤษฎีหนึ่งคือ มี พ่อเนี่ยคือซีดนี่แหละแต่ว่า ส่วนแม่เนี่ยอาจจะเป็นมารดาของไพโลนะฮะ เพราะว่าจากที่สถานที่นี้ที่มาเจอนะครับเราจะเจอเวทไพโลมากมายนะฮะแล้วก็ตามนั้นฮะ เอาล่ะ ลองตัดหางเธอดู แกม โถโถโถ กดผิดไปกดเก็บอาวุธอีก เอาอย่างนี้ก็ได้ เอ้ยลองลืมคุย กับเธอ
Who art thou?
คุณเป็น ใคร
One of us thou art not.
ไม่ใช่พวกของ เรานี่
If thou hast misstepped into this world, plunge down from the plank
ถ้า ข้ามาที่นี่กระโดด ไปข้างหลังนั่นแล้วก็รีบกลับบ้านซะ
hurry home. If thou seekest I,
ครับ อ่ากระโดดไปข้าง
thine desires shall be requited not.
หลังนั่นซะแล้วรีบกลับ บ้าน
Thou must returneth whence thou came. This land is peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong.
กลับมาจากที่ที่ท่านมาที่ เมืองนี้มีความสงบสุขดี
I beg of thee,
ฉัน ขอร้องแหละ
plunge down from the plank and hurry home.
กระโดดไปข้างหลังนั้นแล้วก็รีบกลับบ้านซะ กลับบ้าน
I expect as much from thee.
กลับ บ้าน กลับบ้าน
Why dost thou hurry?
ตัดไม่ขาดเลยนี่ เดี๋ยวนะ โอเคหลัง หลังติดกำแพง นี่ไงมาแล้ว ไปไหนละ โอ้ โอเค I see you อ้าว มัวไม่ได้จริง จริง อ๋ออ๋อกระโดดเขากระโดด เอ๋โอเค ตรงนี้
Oh, but why?
อ่า น่าสงสาร โอเค ชุด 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 ขอชุด เอ๊ะ ความจริงมันต้องได้ชุดดิ เราฆ่า เอ็น พี ซี ไปแล้ว เดี๋ยวนะ แปลกจัง อ่านโซของเธอก่อนแล้วกันฮะ เอ่อ โซของปิซิล่า The Crossbeat ปิซิล่า ลูกครึ่ง ลูกผสมลูกครึ่ง ติดอยู่ในโลกของอาร์เรม อาร์เรมิส อาริมิส อืม บอกแค่นี้เอง เออ ซึ่งต้องใช้การมโนมากๆนะฮะ อ่ะ โอเค ส่วนชุดนี้ก็ไม่มีรออะไรนะ เป็นชุดปริศนาครับที่เคยใส่โดย ซานทูส ราชาเจเรเมีย ที่ถูกขับไล่ออกนะครับในตำนานนะครับ ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน <laughs> อาจจะโดนไล่ออกเพราะว่าชุดมันสีเหลืองแล้วก็สะดุดตา ในชุดนี้ก็มีใน Dark Souls อ่ะไม่ใช่ Dark Souls สิ Demon Soul นะฮะหมวกมันหมวกมันหมวกมันมีอยู่ใน Demon Soul ไม่กล้าโดด <laughs> น่าโดนถีบจริงๆ มีเสียงเพลงระทึกด้วยตอนก่อนโดด ถามว่าเป็นคุณคุณจะกล้าโดดไหม บอกว่าให้เรากระโดดอย่างนั้น อ้าว โอเค monster เกิดหมด บ๊ายบาย อย่างรูปของเธอถูกผนึกอยู่ที่นี่เอ่อ ไม่รู้เป็นเพราะอ้าวแล้วทำไมมาเกิดตรงมาวาร์ปตรงนี้ บอนไฟที่ใกล้ที่สุด บอนไฟที่ใกล้ที่สุด รอดู ทำไมไม่รอกัน เอ่อ อืมอันนี้มันลงไปอย่างนั้น <sighs> จะกลับยังไง อืม อืม ไม่น่าจะมีบอสอะไรเหลือแล้วนะฮะ ตอนหน้า เดี๋ยวผมจะทำกันบ้านนะฮะ เออ คือจะ สรุปเนื้อเรื่องแบบสั้นๆกระชับกระชับให้ฟังแล้วกัน แล้วก็จะจบฉากจบทั้งสองแบบ อธิบายทาง เชื่อมต่อ ว่ามันเชื่อมต่อกับภาคสองยังไง อ่า ถึงแล้วจี เอาละตอนหน้าน่าจะเป็นตอนสุดท้ายของ Dark Souls หนึ่งนะฮะ แล้วก็หมดเส้นกันสักทีครับกับซีรีส์ Dark Souls ซึ่งเหลืออีกทีก็คือ Dark Souls สาม เลย ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เล่นนะฮะ แล้วตอนหน้าคงจะไม่ได้มากล่าวลาอะไรอย่างนี้ฮะ ผมน่าจะทำเป็นออกแนวรอนิดนึงนะฮะ จะทำบทสรุปเนื้อเรื่องสั้นๆที่เข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนมาก ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สนับสนุนตลอดมา แล้วเจอกัน Dark Souls สาม ครับ ส่วนช่วงนี้ก็ดูเกมอื่นๆกันไปก่อนเนาะ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณ ครับ
You're so unfair. Sipping from your cup till it runneth over. Uh, uh. Holy Grail.